เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สัปดาห์นี้ทะเลธรรมมีสองข่าว ข่าวที่หนึ่ง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ แม้ทะเลธรรมยังไม่มีโรงเรียน แต่เราก็มีเป้าหมายที่จะเปิดโรงเรียนพุทธธรรมในอนาคต ดังนั้นในวันเด็กแห่งชาติ วันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม เราจึงจัดกิจกรรมวันเด็กเป็นครั้งแรก ให้กับเด็กๆในหมู่บ้านควนขัน ที่อยู่ติดกับชุมชนทะเลธรรม เพื่อเป็นการเริ่มต้นเชื่อมสัมพันธ์กับเยาวชนที่อยู่รอบข้าง กิจกรรมเริ่มเวลาประมาณบ่ายโมงเศษค่ะ เด็กๆทยอยมาลงทะเบียนพร้อมรับสมุดปากกา แล้วเราก็เริ่มต้นงานด้วยการให้เด็กๆกราบสมณะและรับฟังพรวันเด็กสั้นๆจากท่าน จากนั้นก็เป็นกิจกรรมทางเลือกตามความสนใจสองอย่าง วาดรูปและเล่นเกมตอบปัญหา ปรากฏว่าเด็กๆสนใจวาดรูปกันมากทีเดียวแต่ละคนนั่งนิ่งใจจดจ่ออยู่กับการวาดรูปอย่างเต็มที่ ส่วนวงตอบปัญหาก็คลึกครื้นไม่เบา มีผู้ปกครองเข้าร่วมกลุ่มช่วยเด็กๆตอบปัญหาด้วย บรรยากาศสนุกสนานรื่นเริงดีค่ะ ปิดท้ายให้เด็กๆจับฉลากรับของขวัญ เลี้ยงหมี่ผัดขนมผลไม้เป็นการส่งท้าย แม้จะเป็นงานสั้นๆเพียงสองชั่วโมง และเป็นงานที่คิดเตรียมกันล่วงหน้าเพียง สองสาม วัน แต่งานก็เป็นไปได้ด้วยดีพอสมควรทั้งเด็กและผู้ปกครองจากบ้านควนขันให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี นับว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กับชุมชนรอบวัดอีกทางหนึ่ง ปีนี้เป็นก้าวแรกที่ทะเลทำจัดงานวันเด็ก ปีต่อไปก็คงจะเตรียมการและทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง มี งวงเรียกว่างามีหูมีตา
ข่าวที่สอง กิจกรรมวันบวร หลังจากใช้รถเก็บเกี่ยวข้าวสังหยดในพื้นที่ สิบสอง ไร่ที่สวนโพธิเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม และตากข้าวเปลือกไว้ สาม วันแล้ว กิจกรรมวันบวรวันพฤหัสที่ สิบเก้า พวกเราจึงรวมแรงกันโกยข้าวเปลือก ส่วนที่แห้งสนิทแล้วใส่กระสอบขนไปเก็บไว้ค่ะ ส่วนที่ยังไม่แห้งดีก็ต้องตากต่อไป จนกว่าจะแห้งสนิทจึงจะเก็บได้ ปีนี้เราทดลองทำนาหว่านข้าวสังหยดเป็นปีแรก ประมาณ สิบสอง ไร่ โดยใช้เครื่องพ่นเม็ดข้าว ได้ข้าวราวๆ สามตันกว่าค่ะ ยังคงเหลือข้าวแปลงเล็กอีกแปลงหนึ่งที่ใช้วิธีดำนา ซึ่งข้าวงามดีแต่ยังไม่สุก ก็จะเอาไว้เก็บเป็นพันธุ์ข้าวสังหยด เพื่อปลูกในฤดูกาลต่อไป ส่วนนาข้าวเล็บนกที่เป็นนาดำประมาณห้าไร่ท้ายชุมชน ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวในช่วงปลายเดือนนี้ เราจะใช้แกะเก็บข้าว ซึ่งเป็นวิธีการเก็บข้าวแบบชาวใต้มาตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะ ท่านใดสนใจมาร่วมเรียนรู้กันได้นะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ